สวัสดีครับ พบกับผม Mr Kaset นะครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่สวนเพชรเมืองมหาอีกเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะมาดูระบบสูบน้ำแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ครับ วันนี้นะครับเราก็มาดูระบบสูบน้ำของสวนเพชรเมืองมหาของเรานะครับ ก็ เป็นแบบเครื่องเบนซินธรรมดานะครับ สูบจาก บ่อบาดาลนะครับผม เราก็มาดูบ่อบาดาลของเราก่อนนะครับ อันนี้บ่อบาดาลของเรานะครับ เป็นบ่อ 6 นิ้วนะครับ เจาะลึก 40 เมตรครับผม ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตรนะครับผม ลงท่อดูด 2 นิ้วครับ สำหรับเครื่องสูบน้ำของเรานะครับ ก็เป็นเครื่อง เบนซินธรรมดานะครับ เครื่อง Honda ครับ ท่อดูด 3 นิ้วนะครับ ท่อดูด 3 นิ้วแต่ ของผมลด ใช้ท่อลดเป็น 2 นิ้วครับ ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราดูดน้ำจากบ่อบาดาลนะครับ ซึ่งเป็นการ ดูดแบบแนวตั้งนะครับ เราต้องใช้ท่อลด จาก 3 นิ้วลดเป็น 2 นิ้วนะครับ เพื่อเพิ่มแรงดูดครับ ถ้าดูด 3 นิ้วเลยก็อาจจะดูดไม่ขึ้นนะครับ นี่เดินลอกธรรมดาครับผม สำหรับการจ่าย ลงร่องนะครับ ก็ ไปตาม ร่องนะครับ เป็น ร่องไปตามหัวแถวนะครับผม สามารถ จ่ายทีละแถวทีละแถวได้ครับผม อันนี้ก็ร่องจ่ายน้ำนะครับผม เป็นแบบ ระบบจ่ายน้ำแบบต้นทุนต่ำจริงๆนะครับผม สามารถปรับใช้ได้นะครับ ถ้าใครมีเครื่องสูบน้ำเบนซินอยู่ที่บ้าน ก็สามารถปรับใช้ได้เลยครับผม ตอนนี้เราก็สูบใส่ร่องนี้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้
สำหรับที่นี้
ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ
ขอ
ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
ก็จบเพียงแค่นี้ครับ
จบเพียงแค่นี้ครับ
อย่าลืม
อย่าลืม
กดติดตาม
กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดแชร์
ให้ด้วยนะครับ
ให้ด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการ เพื่อเป็น
เพื่อเป็น
กำลังใจ
กำลังใจ
ในการทำคลิป
ในการทำคลิป
ต่อไปนะครับ
ต่อไปนะครับ
สวัสดีคร
ดีครัับ
บ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ จบเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ติดตาม นะแจ ให้
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
แนว หาอาชีพต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ